วันนี้มาทำส้าบะแต๋งนะครับ อาหารง่ายๆที่คนทางเหนือนิยมทำกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายป้าอุ้ยมอนแล้วนะครับ มันก็คือยำแตงแบบทางเหนือนั่นเองครับ วัตถุดิบก็มีพริกแห้งสองเม็ดนะครับ แตงหนึ่งลูกนะครับ กระเทียม สองถึงสาม เม็ดนะครับ แล้วก็ใบสะระแหน่นิดนึงนะครับ คั่วหรือว่าย่างพริกแห้งให้หอมนะครับ เสร็จแล้วก็หั่นหอมแดงไว้นะครับ หั่นบางๆนะครับ แล้วก็เอาใบสะระแหน่มาหั่นนะครับ เตรียมไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาพริกแห้งที่ย่างไฟหรือว่าคั่วให้มีสีดำนิดๆนะ เข้า เข้าไปโขลกหรือว่าตำในครกนะครับ เสร็จแล้วก็เติมกระเทียมเข้าไปนะครับ สองถึงสาม กลีบก็ได้นะครับ ก็ตำเข้าไปให้ละเอียดนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็นำเอาแตงมาผ่าครึ่งนะครับ แตงก็เลือกลูกที่มันโตๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้ขูดง่ายนะครับ ก็ใช้ช้อนแกงนะครับ ขูดเอาแต่ข้างในนะครับ ขูดให้มันอ่อนๆนะครับ เมนูนี้ก็เหมาะสำหรับคนแก่คนเฒ่าในสมัยก่อนนะครับ ละอ่อนกินได้คนใหญ่กินดีนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ในสมัยก่อนในหน้าร้อนหรือว่าบางมื้อไม่รู้จะกินอะไรนะครับ ก็ทำอย่างนี้กินนะครับ ก็กินกับพวกไข่เจียว กินกับแคบหมูนะครับ หรือว่าเนื้อย่างปลาย่างอะไรก็ได้นะครับ ก็ทำเผ็ดนิดนึงก็เหมือนกับเป็นน้ำพริกหรือว่าตำแตงนั่นฮะเสร็จแล้วผมก็จะเอาไปยำในครกเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่เคยทำก็เอาผสมในถ้วยจะดีกว่านะครับ ค่อยๆใส่พริกเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เพราะว่าสูตรที่ผมทำนี่มั่นใจว่ามันได้รสชาติพอดีนะครับ เพราะว่าทำกินประจำอยู่นะ ก็จะเผ็ดนิดนึงนะครับ คนให้เข้ากันน้ำแตงก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ใบสะระแหน่ แล้วก็หอมหัวแดงที่หั่นไว้นะครับ เติมน้ำปลาเข้าไปนิดนึงนะครับ คนเสร็จแล้วก็ชิมดู แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ในการเพิ่มอาหาร ให้กับบนโต๊ะได้อย่าง ง่ายๆในสมัยก่อนนะครับ ก็เคล็ดลับก็มีง่ายๆแค่นี้นะครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับ ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ